ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่า มหาวิทยาลัยในต่างจังหวัดดีกว่าในกรุงเทพอย่างไร ไปดูกันค่ะ
อย่างในภาคอีสานก็มีมหาวิทยาลัยชื่อดังมากมาย เช่น มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มีคณะให้เลือกเรียนถึง 21 คณะ มหาวิทยาลัยสารคามที่มีคณะให้เลือก 19 คณะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมีให้เลือก 8 คณะ พร้อมทั้งจะได้ไปสนุกกับวัฒนธรรมของภาคอีสาน เช่นการละเล่นการฟ้อนรำหรือการดูหมอลำ พร้อมทั้งอาหารอีสานรสแซ่บนัวทั้งหลายที่จะได้ลิ้มลอง ซึ่งสามารถหารับประทานกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ต่อมาของภาคเหนือ มหาวิทยาลัยชื่อดังที่มีก็ได้แก่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ซึ่งมีคณะให้เลือกเรียนได้ถึง 21 คณะเลยค่ะ และยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่น่ารักของภาคเหนือ ซึ่งมีความอ่อนหวานอ่อนช้อยไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาพื้นเมือง การร่ายรำ พร้อมทั้งสามารถหากินอาหารขึ้นชื่อของภาคเหนือได้ ได้แก่ น้ำพริกหนุ่ม หรือข้าวซอย ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ประจำภาค บอกได้เลยว่าถ้าใครชื่นชอบธรรมชาติ หรือทิวเขาสามารถมาอยู่ที่ภาคเหนือได้เลยค่ะ ในภาคใต้ก็ยังมีมหาวิทยาลัยชื่อดัง ได้แก่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งมีให้เลือกถึง 31 คณะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยทักษิณ บอกได้เลยว่าถ้าอยู่ที่ภาคนี้ตื่นตาตื่นใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกันของศาสนาอิสลามและศาสนาพุทธ ทั้งที่ท่องเที่ยวอย่างทะเลสวยๆอีกมากมาย และอาหารรสชาติจัดจ้าน บอกได้เลยว่าถ้าใครชอบทะเลเหมาะที่จะไปอยู่ภาคใต้มากๆค่ะ
สรุปแล้วมหาวิทยาลัยต่างจังหวัดมีข้อดีกว่าในกรุงเทพอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือได้เรียนรู้สังคมวัฒนธรรมของแต่ละภาคแต่ละท้องถิ่นนะคะ เข้าใจความหลากหลาย แล้วก็ได้เจอสังคมใหม่ๆ ได้รับประสบการณ์ที่ไม่สามารถหาได้จากกรุงเทพค่ะ และจากมหาวิทยาลัยที่ได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็มีหลักสูตรมากมายเลยค่ะ ให้เลือกเรียน เราไม่จำเป็นแค่ต้องไปเรียนที่กรุงเทพนะคะ เราเรียนต่างจังหวัดเราก็สามารถเรียนรู้ได้ และสุดท้ายนะคะ ข้อดีก็คือเราได้อยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีแหล่งพักผ่อนจิตใจค่ะ ไม่ทำให้เราคิดฟุ้งซ่านหรือเหนื่อยเวลาอยู่ในเมือง